นะคะ
อ่านอกจากชุดและเสื้อผ้าจะจับใจแล้วนะคะ การท่าเต้นก็จับใจด้วยใช่ไหมคะพี่โอ๊ต
จับใจมากเลยครับ
ใช่ค่ะอ่ะ การแสดงชุดต่อไปนะคะ เป็นการแสดงของใครคะเอ๊ะการแสดงของชั้นไหนคะพี่โอ๊ต
สองทับสองครับ ในชื่อเพลงว่ารักกันนะ
ใช่ค่ะน้องๆอ่าชื่อเพลงว่ารักกันนะ ดูจากชุดแล้วก็สามัคคีกันใส่มากเลยนะคะ กระโปรงเหมือนกันเสื้อเหมือนกันค่ะ
หวาน หวานสดใส
ใช่ค่ะหวานสดใสต้อนรับ summer นะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ summer
ต้องให้น้องๆจัดแถวนิดนึง
พี่ไม่ต้องสังเกตดีๆ มีผ้าไทยด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นการอนุรักษ์ผ้าไทยมากนะคะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะประชาสัมพันธ์ไปยังชั้นป สี่ ป สี่ นะคะป สี่ เตรียมพร้อมนิดหนึ่งนะคะ
ตอนนี้นะคะน้องๆกำลังจัดแถวอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งคาดว่าเดี๋ยวก็น่าจะจัดจัดเสร็จแล้วนะคะ พอเข้าถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สองก็จะเริ่มไม่ตื่นเต้นแล้วนะคะ การแสดงก็ไม่ต้องไม่ค่อยมีครูจัดเหมือนอนุบาลหรือบริบาลใช่ไหมคะ
เริ่มไม่อาย
ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ขอเชิญชมการแสดงรักกันนะของน้องป สองทับสองเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
คนไหนวะเนี่ย
รักกันรักกันรักกันนะ รักกันรักกันรักกันนะ เรารักกันนะชาชาชา พี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมน้องต้องยอมก่อน
งั้นเลยเหรอ
จะตีให้น้องเลิกขอนไม่งั้นพี่ไม่เลิกราคบกับพี่เดียวเสียภาพแม้ต้องขอโทษที
งั้นเลยเหรอ งั้นเลยเหรอ
พี่ไม่ใช่สิ่งจะได้ happy และดีเพราะนะโอ้ยเจ็บโอ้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 ยเจ็บ ไม่เบื่อเน็บแนมกันเลยหรือเธอจ้า โอ้ยแรงโอ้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 ยแรง เอะอะก็แกล้งกันหมดว่าต้องลา ลาบีบีลาลาเริ่มต้นจะมันก็ได้แต่พอลงท้ายเธอต้องยอมสบตา
ลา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 ตอนแรกไม่เลิกง่ายๆแต่พอสุดท้ายมารักกันละลา
ลา
รักกันรักกันรักกันนะ รักกันรักกันรักกันนะ เรารักกันนะชาชาชา น้องไม่สนน้องไม่สนพี่ไม่ต้องเนียน
เอางั้นเลยเหรอ
มาใกล้แบบเนี้ยไม่แก้หรอกน้องก็เกลียนมากกว่าใจให้รักน้องบอกเลยพี่อย่าเพิ่งมั่นใจ
งั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ
ช่วยถอยไกลๆได้ไหมถ้าพี่จะก็รู้
โอ้ยเจ็บ โอ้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 ยเจ็บ ไม่เบื่อแนบแนมกันเลยหรือเธอจ้า โอ้ยแรงโอ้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 ยแรง เอะอะก็แกล้งแต่บ่นว่าต้องลา ลาบีบีลาลาเริ่มต้นจะเหมือนกันได้แต่พอลงท้ายเธอต้องยอมสบตา ลาบีบีลาลา
ตอนแรกไม่เลิกไปไงแต่พอสุดท้ายมารักกันละลา
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยน้องไปที่ไหนพี่จะตามไปกอดถ้าน้องเป็นที่จอดพี่จะเป็นรถแล่นเข้าใส่
มีพี่ที่ไหนน้องไม่ไปเคลียร์คลอถ้าพี่เป็นรถน้องขอเป็นป้ายห้ามจอดตลอดไป
ลาบีบีลาลาเริ่มต้นจะเหมือนกันได้แต่พอลงท้ายเธอต้องยอมสบตา ลาบีบีลาลา
ตอนแรกไม่เลิกไปไงแต่พอสุดท้ายมารักกันละลา
ลาบีบีลาลาเริ่มต้นจะเหมือนกันได้แต่พอลงท้ายเธอต้องยอมสบตา ลาบีบีลาลา
ตอนแรกไม่เลิกไปไงแต่ตอนสุดท้ายรักกันละลา
รักกันรักกันรักกันนะ เรารักกันนะชาชาชา
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ให้กับน้องๆประถมศึกษาปีที่สองทับสองนะคะ และชุดต่อไปนะคะก็คือของประถมศึกษาปีที่สองทับสามนั่นเองค่ะ
ในเพลงที่ชื่อว่านามี